สวัสดีนักเรียนม.2 ครับ ในคลิปนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับ ค่ากลางของข้อมูลนะครับ จะมาสอนกับค่ากลางของข้อมูล หลังจากที่เราได้เรียนในห้องนะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนภาพจุดนะครับ หรือว่าแผนภาพต้นใบนะครับ แล้วก็ล่าสุดก่อนที่เราจะหยุดนะครับ ก็คือเรื่องของ histogram นะครับ เป็นการนำเสนอข้อมูล ในช่วงนี้นะครับที่เราหยุดไปในคลิปนี้คุณครูก็จะมาสอนกับค่ากลางของข้อมูล โดยค่ากลางของข้อมูลคืออะไร ค่ากลางของข้อมูลก็คือตัวแทนครับ เป็นตัวแทนที่บ่งบอกลักษณะที่ต้องการของข้อมูลในชุดชุดหนึ่ง นะครับพูดง่ายๆคือเหมือนตัวแทนห้องเนี่ยครับ เป็นเหมือนหัวหน้าห้อง เป็นเหมือนประธาน เป็นเหมือน อบต.สสอย่างเงี้ยที่เราต้องเลือกไปเป็นตัวแทนของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยวิธีการเลือกนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน มีอยู่ 3 วิธี นะครับ ได้แก่ 1 ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต 2 มัธยฐาน 3 ก็คือฐานนิยมนะครับ มีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน ในคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงค่ากลางชนิดแรกก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไร ก็คือ นะครับ เป็นค่ากลางเนาะที่ได้มาจากการนำจำนวนที่ได้จากการก็คือจำนวนที่ได้จากการหารของผลบวกของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวนข้อมูลนั้น พูดง่ายว่าในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตวิธีการหาของเขาอะครับก็คือ เอาผลรวมของข้อมูลหารด้วยจำนวนของข้อมูล คือมีข้อมูลมีเลขอะไรเท่าไหร่จับมาบวกกันให้หมด จากนั้นหารด้วยจำนวนของ ข้อมูลนั้น มี 10 ตัวบวกกัน 10 ตัวแล้วก็หารด้วย 10 มี 15 ตัวบวกกัน 15 ตัวแล้วก็หารด้วย 15 อย่างเงี้ยครับ เหมือนเวลาเราเฉลี่ยกันกับเพื่อนอย่างเงี้ย เราแบบกินข้าวด้วยกันไปกินตำบักหุ่งน้ำกันแล้วออกเงินกันซื้อเฉลี่ยให้ซ้ำกันเท่ากับเอาราคาตำบักหุ่งหารโดยจำนวนคนอะไรประมาณนั้น feel นั้นนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรกครับ ตัวอย่างที่ 1 จงหาค่าเฉลี่ยของเลขคณิต ของข้อมูลนะครับ ในแต่ละชุดต่อไปนี้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราก็อาจจะเรียกสั้นๆว่าค่าเฉลี่ยก็ได้นะครับ ค่าเฉลี่ยก็ได้ ข้อ1นะครับ มีข้อมูลอยู่ 3 2 5 8 14 14 5 3 และ 7 ค่าเฉลี่ยเอาจับมาบวกกันให้หมดนะครับ ซึ่งในข้อนี้มีจำนวนตัวเลขอยู่ทั้งหมด 9 จำนวน ก็จับมาบวกกันแล้วก็หารด้วย 9 เพราะมันมี 9 ตัวนั่นเอง พอนี้จับบวกกันเรียบร้อยแล้วเราก็หาผลบวกนะครับ3บวก2บวก5บวก7เอ้ย3บวก2บวก5บวก8บวก14บวก14บวก5บวก3บวก17 ก็จะได้เท่ากับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ ด้วยความรวดเร็วก็จะเป็น 71 ได้ 71 นั่นเอง ก็จะเป็น 71 ส่วน 9 นะครับ เป็น 71 ส่วน 9 เป็น 71 ส่วน 9 นะครับ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ หารออกมาแล้วนะครับ ได้เป็น 7.88 นั่นเอง เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตในข้อนี้ก็จะเท่ากับ 7.88 ครับ เรียบร้อย จบ ง่ายไหมง่าย จับบวกกันแล้วหารแค่นั้นเลย ก็ได้ตัวแทนออกมาแล้วนะครับ เธอเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ นะครับ ก็ประมาณอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ 7.88 อะไรประมาณนั้นนะครับฟิล ต่อไปครับ ข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 ก็ทำลักษณะเหมือนเดิมครับ ข้อมูลชุดนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 10 ข้อมูลด้วยกัน หาค่าเฉลี่ยก็จับมาบวกกันนะครับ จับมาบวกกันกดเครื่องคิดเลขตืดๆๆออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ 3 จุดเอ้ยไม่ใช่3จุด32ได้เท่ากับ 32 แล้วก็ 32 ส่วน 10 นะครับ 32 ส่วน 10 ก็จะได้เท่ากับ 3.2 นั่นเอง แสดงว่าข้อมูลชุดนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ 3.2 นะครับ ก็ตอบไป 3.2 นั่นแหละ นะครับ โอเค ก็จบแล้วแค่นั้นจะมาบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนที่เขามีอยู่ก็จบแล้วง่ายมากๆนะครับ ต่อมาก็ให้นักเรียนลองทำนะครับ ค่าเฉลี่ยทั้ง2ข้อนี้นะครับ ก็แสดงวิธีทำเหมือน2ข้อนะที่ครูพาทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคนะครับ2ข้อส่งตอนเปิดเรียนนะครับ ค่อยเอามาส่งในสมุดทำไว้ในสมุดนั่นแหละนะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะมาดูที่มันเป็นแบบเป็นโจทย์ปัญหาสักนิดหน่อยนะครับ ข้อที่2นะครับบอกว่าค่าเฉลี่ยคะแนนสอบของนักเรียนชาย6คน นักเรียนหญิง4คนคือ51แสดงว่าในห้องนี้มีกี่คน10คนใช่ไหมจงหาคะแนนรวมของคะแนนนักเรียนทั้ง10คนโอเคเขาให้51นี้ค่ะคือค่าเฉลี่ยให้มาแล้วบวกกันเรียบร้อยหาร10ปุ๊บได้51เรียบร้อยแล้วทีนี้เขาอยากรู้ว่าถ้าเอาคะแนนมารวมกันล่ะจะได้เท่าไหร่ ถูกไหมครับจากโจทย์ไม่ใช่จากโจทย์จาก ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยก็คือเอาผลรวมหารด้วยจำนวนนักเรียนเพราะฉะนั้น ค่าเฉลี่ยรู้แล้วก็คือเท่าไหร่51ใช่ไหมจำนวนนักเรียนเท่าไหร่10แน่นอนง่ายมากๆผลคะแนนรวมหรอฉันก็เอา10ขึ้นมาคูณกับ51ไงย้ายข้าง ขึ้นมาเอามาคูณ10ก็ได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ510นั่นเอง ง่ายเลย คะแนนรวมก็จะเท่ากับ510คะแนนเพราะฉะนั้นคะแนนรวมของคะแนนนักเรียน10คนก็คือ510คะแนน นั่นเอง เห็นไหมถามหาอะไรก็ได้ หรือให้คะแนนรวมมาให้ค่าเฉลี่ยมาอยากรู้ว่ามีกี่คน แล้วก็แทนค่าลงไป แล้วก็แก้สมการออกมา แค่นั้นเองนะครับ ต่อมาคำถามที่ 2 ถามว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่ใช่ค่าเฉลี่ยคะแนนสอบของคะแนนสอบของนักเรียนชายคือ 49 จงหาค่าเฉลี่ยคะแนนสอบของนักเรียนหญิง ทีนี้โอเค ค่าเฉลี่ยของนักเรียนชาย ค่าเฉลี่ยคะแนนสอบของนักเรียนชายคือ 49 แล้วก็รู้ด้วยว่านักเรียนชายเท่าไหร่นะเมื่อกี้ นักเรียนชายมีอยู่ 6 คน ง่ายมากๆ ก่อนอื่นเราก็หาคะแนนรวมสิถูกไหม49 นักเรียนชายมีค่าเฉลี่ยคะแนนอยู่ 49 ผลรวมคะแนนของนักเรียนชายก็จะเท่ากับเอาอันนี้เนาะหารด้วย 6 เพราะว่ามี 6 คน ดังนั้นผลรวมคะแนนของนักเรียนชายก็จะเท่ากับ 49 คูณด้วย 6 49 คูณ 6 ก็จะได้เท่ากับ 294 เรากำลังจะหาอะไรครับ เราต้องการที่จะหาคะแนนค่าเฉลี่ยของนักเรียนหญิง เพราะฉะนั้นนักเรียนหญิงมี 4 คน นักเรียนหญิงนี้มี 4 คน ดังนั้นเราก็แค่หาว่าคะแนนรวมของนักเรียนหญิงได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปหาร 4 ก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าคะแนนรวมของผู้ชายเท่ากับ 294 คะแนน ซึ่งคะแนนรวมของผู้หญิงเนี่ยเราก็จะหาได้จากเอาคะแนนรวมทั้งหมดลบกับคะแนนรวมของผู้ชายถูกไหม เพราะฉะนั้นคะแนนรวมของผู้หญิงก็จะเท่ากับ 510 ลบกับ 294 ซึ่งลบได้แล้ว ลบแล้วก็จะได้เท่ากับ 216 นั่นเองได้ 216 คะแนน ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบนักเรียนหญิงเนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับเอาคะแนนของนักเรียนหญิง คะแนนรวมของนักเรียนหญิงที่เราหาได้เมื่อกี้คือ 216 ส่วนด้วยจำนวนของนักเรียนหญิงก็คือส่วนด้วย 4 นั่นเอง ก็จะได้เท่ากับ 54 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 54 คะแนน 54 คะแนน นี่อาจจะแบบซับซ้อนนิดนึง แต่มันก็ใช้ความรู้ที่ง่ายๆนั่นแหละนะครับ ก็ค่อยๆทำไป มันก็ได้คำตอบออกมานะครับสำหรับอันนี้นักเรียนก็จดตามนะครับ เขียนทั้งหมดนี้นะครับ ลงไปในสมุดของนักเรียนนะครับ โอเคนะครับ เขียนไปในสมุดของนักเรียนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งครูนะครับ ตอนเปิดเรียนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เรายังเหลืออีก 2 เรื่องนะครับ ในการที่เป็นค่ากลางเนาะ ก็คือเรื่องของมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยม โอเค เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ